สัญญาซาตาน ตอนจบ Crossroad ในใจคุณ Crossroad ไม่ใช่แค่สี่แยกที่ไหนสักแห่งในมิสซิสซิปปี แต่มันคือจุดตัดในใจที่ไม่มีป้ายบอก ไม่มีไฟแดง ไม่มีเส้นแบ่งเลน แค่เช้ามืดวันหนึ่ง คุณตื่นมา แล้วอาจต้องเลือกทางเดินที่ไม่มีวันย้อนกลับ ในตำนานโรเบิร์ต จอห์นสันขายวิญญาณเพื่อแลกเสียงกีตาร์จากนรก ในหนัง Crossroad ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ยูจีน มาโทน เอาชนะแจ็ค บัตเลอร์ แล้วเดินจากไปพร้อม Willie Brown แต่ถ้าวิลลี่ไม่ใช่แค่เพื่อนของโรเบิร์ต จอห์นสัน แล้วเขาคือใคร
หืม
บางคนบอกว่า Willie Brown อาจไม่ใช่เหยื่อ แต่คือปีศาจซะเอง
Hmm.
บางคนบอกว่าเล็กบาร์แค่พ่อมดวูดูคนกลาง คนร่างสัญญาซาตาน แต่ถ้าทั้งหมดนั้นแค่ฉากหน้า และจริงๆแล้ว ข้อตกลงมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เราหลงทางเองแล้วล่ะ สัญญาซาตานไม่จำเป็นต้องเซ็นด้วยเลือด มันอาจมาในรูปของสัญญากู้ซื้อบ้านที่ต้องผ่อน สามสิบ ปีจนหัวงอก หรือคำว่าผมยอมในวันแรกที่คุณเข้าสู่ค่ายเพลง หรือแม้แต่วันที่คุณบอกตัวเองว่า ขอแค่รอดวันนี้ไปก่อน กับสัญญาเงินกู้มหาโหด แล้วคุณก็ไม่เคยพูดถึงมันอีกเลย แจ็ค บัตเลอร์ อาจแพ้ทางเพราะเจอเพลงจาก พากินินี Number Five นักไวโอลินที่ถูกกล่าวหาว่าขายวิญญาณให้ปีศาจเช่นกัน เพลงที่ยูจีนขุดกรุก้นหีบ เพลงเก่งที่เล่นได้ตั้งแต่สมัยเรียนกีตาร์คลาสสิก แล้วทำไมบัตเลอร์ถึงเล่นตามไม่ได้ ทั้งที่เก่งกว่าใคร แล้วทำไมยูจีนถึงไม่เลือกเล่นเพลงเอก Turkish March ของโมซาร์ทและจบแบบบลูส์เพลงที่ทำให้เขาได้เป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดของสถาบันดนตรี แต่เพราะนั่นอาจไม่ใช่แค่โน้ต แต่มันคือบทสวดสลายพันธะที่ปีศาจเล่นเองไม่ได้ แม้จะดันสายเสียงโน้ตสุดท้ายก็ยังไม่ถึง ขนาดว่ามีคันโยกฟลอยโลส
Wow.
ตอนเล็กบาร์ฉีกสัญญา คุณมั่นใจได้ยังไงว่านั่นคือสัญญาของ Willie Brown ถ้ามันคือของแจ็คบัตเลอร์ที่พ่ายแพ้แล้วเดินจากไปอย่างหมดความเชื่อมั่นอีกต่อไป แล้ววิลลี่แค่ยืนดูอยู่เงียบๆเหมือนเคยล่ะ และก่อนที่จะเดินมาจนถึงสี่แยกอาถรรพ์ Crossroad วิลลี่เอ่ยปากว่าจะขอแยกทางกันไป เพื่อให้ยูจีนออกไปสานต่อสร้างตำนานดนตรีสุดท้าย หยุดยืน พร้อมหันมายื่นมือให้ยูจีน ชะงักจับมือแบบงงๆ พร้อมคำว่า we got the deal ที่วิลลี่พูดกับยูจีน มันหมายถึงข้อตกลงใหม่ หรือแค่คำยืนยันว่า ขอบใจนะ ที่เดินมาถึงตรงนี้ด้วยตัวเอง เราไม่รู้ว่า Willie Brown เป็นใครแน่ แต่เรารู้ว่าเราทุกคนเคยผ่าน Crossroad มาแล้วหลายครั้งในชีวิต บางครั้งเรารอด บางครั้งเราก็ไม่ บางคนบอกว่า Crossroad คือสถานที่สาปแช่ง แต่มันอาจหมายถึงจุดตัดทางแยกที่คุณตัดสินใจเงียบๆว่าจะหักหลังตัวเองดีไหม แล้วคุณล่ะ เคยขายวิญญาณตัวเองให้กับอะไรบ้าง บางดีลบนทางแยกจุดตัด Crossroad ของชีวิต คุณอาจต้องตัดสินใจเอาเองว่า จะเปิดดีลใหม่กับบางดีลที่ไม่สามารถปิดได้ ถ้าหลวมตัวไปทำสัญญาปีศาจแล้ว คิดให้ดีก่อนตัดสินใจ ทุกทางเลือกมีความเสี่ยง หรือหลุมพรางที่ถ้าเดินผิดแยก อาจหาทางกลับไม่เจอ ไม่ว่าเลือกทางไหน ก็จะต้องเดินต่อไปให้ไหว เตือนแล้วนะ <laughs>